เมนูกุ้งหอมๆอร่อยๆค่ะ คลุกเคล้าอีก สองสาม ที ให้ผักสลด นะ นี่เลยวันนี้ค่ะ กานจะชวนทุกคนมาทำกุ้งผัดพริกไทยดำนะไปกินตามร้านแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยติดใจอ่ะมาทำกินเองง่ายๆนะค่ะ วันนี้ค่ะการใช้กุ้งสดค่ะ ใครจะแกะเอาหัวติดไว้ก็ได้นะคะ ของการนี่แกะเลี่ยมมาแล้ว <laughs> เสร็จแล้วการผ่าหลัง อ่าก็ผ่าหลังกุ้งปกติทั่วไปเลย หนึ่งจานของการก็ประมาณ สิบสอง ตัว เตรียมไว้แบบนี้ค่ะ ผักที่จะใส่ก็จะมีต้นหอม สอง ต้น กระเทียมจีนทุบประมาณ สามสี่ กลีบ แล้วก็ในส่วนของผักก็จะใส่เป็นหอมใหญ่เป็นพริกหวานอะไร อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะ เพิ่มเติมเนาะ พริกไทยดำประมาณ หนึ่ง ช้อนพูนๆ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำวิธีการทำน้ำซอสพริกไทยดำกันแบบง่ายๆกันเนาะ ก่อนอื่นตั้งกระทะใส่น้ำมันเนาะ น้ำมันที่การใช้วันนี้เป็นน้ำมันหมู น้ำมันร้อนๆแบบนี้นะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ แป๊บเดียว เราจะใช้วิธีการฉ่าน้ำมันเนาะ ทอดให้กุ้งมันจะแบบสะดุ้งสะดุ้งน้ำมัน จริงๆน้ำมันมันต้องร้อนๆแบบลงไปแล้วชาเดือดๆเนี่ย <laughs> เหมือนที่ร้านเขาทำ <laughs> เนี่ยค่ะ ประมาณนี้พอไม่ต้องให้สุกแบบเยอะมาก ประมาณนี้จ้า กันก็จะตักกุ้งนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ เนี่ยเท่านี้มันเป็นการทำให้กุ้งอ่ะไม่เหม็นคาวด้วย แล้วก็ทำให้กุ้งอ่ะมันมีกลิ่นหอมชวนกิน เห็นไหม เริ่มเหมือนร้านอาหารเขาทำละ <laughs> พักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นค่ะ การก็จะเหลือ น้ำมัน ไว้นิดหน่อยพอไว้สำหรับผัดนะคะ กระเทียมค่ะ ลงไปเจียว ตามด้วยพริกไทยดำค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เจียวก่อนค่ะ ให้พริกไทยดำมันมีกลิ่นหอม ใช้ไฟอ่อนๆนะคะในการเจียว นี่แหละค่ะ มันจะทำให้พอเวลาเราผัดพริกไทยดำแล้วมันจะหอมพริกไทยดำแบบชวนกินเลยนะ อืม ประมาณนี้จ้า หลังจากนั้นเราก็เติมเป็นน้ำซุปก็ได้ หรือจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ลงไป ทำเป็นน้ำซอส อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเป็นเคี่ยวน้ำซอสพริกไทยดำกันนะคะ ปรุงรสชาติค่ะ โดยการจะใส่ซอสหอยนางรมค่ะ สักประมาณสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน น้ำตาลค่ะ สักประมาณสองช้อนชา ใช้น้ำตาลทรายได้เนาะ เคี่ยวน้ำซอสค่ะ ให้เข้มข้นเลย ชิมรสชาติดูด้วยนะคะ การจะเคี่ยวน้ำซอสให้มันมีความเข้มข้นขึ้นมาเนาะ รสชาติมันจะออกเค็มอมหวานนะ โอเคเลยค่ะ รสชาติของการ อืม มันมีความหอมพริกไทยดำมาก อร่อยแบบว่าไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยอะ <laughs> ในความรู้สึกการนะ ค่ะ ประมาณนี้จ้า เราก็จะเอากุ้งใส่นะ รวดเร็วเลยค่ะ ทีนี้ใช้ไฟแรงสุดๆเลยค่ะ ผัดให้กุ้งสุกเลยนะ นี่แหละพริกไทยดำของแท้แล้วก็มีความหอมมาก ค่ะ กุ้งสุกเรียบร้อยแล้วน้ำซอสเข้มข้นได้ที่ใส่ผักทั้งหมดทั้งมวลลงไปจ้า คลุกเคล้าอีก สองสาม ที ให้ผักสลด นะ หลังจากนั้นจ้า ปิดแก๊สค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ กุ้งผัดพริกไทยดำต่อไปนี้นะคะทำเองได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็จะได้น้ำซอสแบบเยิ้มๆฉ่ำๆอร่อยครบรสแบบไปนั่งกินที่ร้านอาหารเลยค่ะ หอมพริกไทยชวนกินมากๆ นี่ค่ะ กุ้งผัดพริกไทยดำง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ